มือใหม่นะครับที่คิดจะเริ่มทำอาชีพขนมครกนะครับและยังไม่รู้ครับว่าเตาขนมครกเนี่ยมันต้องเริ่มใช้ยังไงแบบไหนอะไรยังไงนะครับมาครับเดี๋ยววันนี้ครับลุงตู่จะมาแนะนำวิธีใช้เตาขนมครกให้มือใหม่ครับที่เพิ่งเริ่มหัดทำให้ดูกันครับว่าเริ่มครับว่ามันใช้ยังไงบ้างมีอะไรบ้างครับมามาดูกันเนาะ อ่านี่นะครับอันนี้ก็เป็นเตาขนมครกแบบเตาคู่ครับแบบนี้ครับเตาคู่เนาะเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นเตาสเลดครับให้ดูแบบนี้ก่อนครับเห็นครับมันจะมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราดูกันเนาะอ่าเริ่มจากวิธีต่อสายครับเห็นครับมันจะมีแบบนี้ครับต่อสายนะเห็นไหมมันจะมีแบบยาวนี้แบบนี้ อ่า แล้วมันจะมีสามทางนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับสามทางก็จะเป็นทางเดินครับสามทางนี้ครับมันก็จะต่ออันนี้ครับสายนี้ครับ ไปเข้ากับนี่ครับถังแก๊สนะครับ เข้าถังแก๊สแบบนี้ครับเสร็จแล้วมันก็จะมาแยกตรงนี้นะครับสามทางเห็นไหมตรงนี้คือไปทางขวานะครับ เข้าตัวนี้ เตาขวาและมาทางนี้ครับจะเป็นเตาซ้ายอย่างนี้เห็นไหมครับนี่คือการต่อสายนะครับ มันจะมี สามทางแล้วก็แหวนรอบแบบนี้นะครับนะนี่คือวิธีต่อนะครับเพื่อนดูแล้วก็ทำตามได้นะครับ และส่วนเตาขนมครกครับมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ให้ดูก่อนนะครับคือนี่ครับมันก็จะมีฝาครับเป็นฝาตะเลดหรือจะเป็นฝาอลูมิเนียมก็แล้วแต่บางร้านนะครับอ่าแล้วต่อไปครับก็จะเป็นเบ้าครับแบบนี้ครับเบ้าครกเหล็กหลอดครับแบบนี้คือเผาพร้อมใช้งานครับแบบนี้เนาะ อ่า อ่านี่ครับต่อไปครับก็เป็นภายในของเตาครับแบบนี้ครับเห็นไหมครับแบบนี้นะ นี่ครับภายในแบบนี้ครับแล้วมันก็จะมีแผ่นกระจายความร้อนนะครับ แต่ว่าแผ่นกระจายความร้อนนะครับไม่ได้เอามาลงมาดูเนาะอ่านี่ครับ อันนี้คือเตานะครับ อ่า เห็นไหมครับแบบนี้ครับคร่าวๆแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับนี่เป็นเตานะครับ นี่คือชุดทำของนะครับ และทีนี้ครับวิธีการใช้ครับเริ่มต้นด้วยนี่เห็นไหม มันจะมีอะไรบ้างครับ ตัวปิดครับ ตัวปิดเปิดตัวนี้ครับตัวปิดแก๊สตัวนี้นะครับ นี่คือตัว วงนอกครับวงนอกนะ ส่วนตัวนี้ครับคือ ตัว วงในนะครับ แต่ว่าวงในเราไม่ใช่นะครับ เราใช้แค่วงนอกวงเดียวพอเนาะเพราะว่าตอนผมเนี่ยมันจะมีแต่วงเห็นไหมครับ มีแต่วงนอกวงในนะครับ ให้เราใช้แค่นี้ครับ วงนอกวงเดียว ส่วนวิธีปิดเปิดนะครับก็คือ นี่ครับ ปิดเปิดตัวนี้ครับ เวลาเปิดนะครับ หมุนออกมาข้างนอกนะครับหมุนออกมาข้างนอกแบบนี้ และเวลาปิดนะครับ ก็ให้มันกลับเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่ครับหมุนกลับไปครับ หรือจะเป็นเบาหรือเพิ่มนะครับ ก็พี่เดียวกันครับ ถ้าเพิ่มก็ หมุนออก ถ้าปิดหรือเบาแก๊สครับ เข้าไปนี้ครับ นี่คือวิธีการใช้เตาแก๊สครับ ส่วนตัวนี้ครับ ตัววงนอกตัวนี้วงในนะครับ อ่าก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนเคล็ดลับอื่นครับ เดี๋ยวจะรอดูเพจต่อไปกันนะครับ เอ้ย รอดูคลิปต่อไปกันนะครับ